โครงการหน่อไม้ดอง
อ่อนนั้นน่ะ
ออเดอร์มารัวๆ แม่ไม่ทำเป็นแบบว่าแว่นๆกลมๆอ่ะ
มันใส่แย่ใส่ถุงยาก
แหย่ใส่ขวดยาก
เนี่ยถ้าอย่างนี้มันตัน
ตัดมาหลายกระสอบมาก นี่เริ่มทยอยใส่ขวด ดองก็มีต้มก็เยอะ อลังการงานสร้าง